สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาลุยงานกันต่อ มาลุยงานกันต่อ
น็อตเยอะ
นี่เราก็
อ๋ออย่างนี้บ่
ยิงเสร็จแล้วครับผม
นะ
แล้วก็เหลือด้านในมั้งครับ
จับยืนอยู่ได้โอ้
โอ้โห
ผิดอีกแล้ว
ยิงยังไงก็ผิด
ลงให้มันเลยให้มันประสาน เลยมา
พี่สาว
น้ำจับว่า
มากับผู้ชาย
ผู้หญิง
ตรงไหนครับตรงไหน
ใช่ผู้หญิงอ่ะ
นี่เราตั้งทีละอันนี้มาตั้งขึ้นไป เนี่ย ถูกป่ะ จากนั้นจับป่ะ น้ำอยู่ฝา จับแล้ว
โดนก็ผิดนะพี่ ได้ไหมเนี่ย
จับนี่เอานี่นี่ก้าวเลย
เห็นไหม
ไม่น่าเลย
<laughs> ผิดอีกแล้ว
นี่ผมกลางก่อนเลยเนาะ
ใช่ป่ะ
คนกับคนแบบนี้
ของพี่
ขึ้นลง
ของพี่ขึ้นนิดนึง โอเคเป๊ะ
จัดไป
ล็อกไว้นะ
โอเค
ยิงเข้ากลางก่อนพี่บ่าว
เอายิง
มันไปโดนน็อตตัวเดิมหรือเปล่า
อย่างนี้นะ
มีสาวไหม
ไอจริง
สวย จับมับเลย ดูสตาร์นะ
มีน็อตตัวยาวกว่านี้สักหน่อยไหม
น็อตยาวกว่านี้เหรอครับ
ได้ยาวกว่านี้นิดนึง
ตัวสั้นไปยิง
ใช่ตัวสั้นมันไม่ติด
เอาตัวยาว
เก้าเก้าตัดเลยเก้า
ฮะ
ว่าจะไปหาเสา
ปลายปลาย
โอเคไปก่อน รอตับก่อน เลย
ตลับเมตรจะไหนเนาะ
นี่กินเลยใช่ไหม
ผมนั่งเลือกน็อตก่อนนะครับ
กดเลยกดยิงเลย ไปไหนละ
เดี๋ยวจังเลย
ไปไหนละ เอาตัวไหนอ่ะพี่เบา
ต่อจากตันอ่ะต่อแล้วถึงเสาก็ได้ โอเค
ไม่ได้หยุดผมเถไป น็อตเลเวล2
นี่เรานะ
แต่งเงินนะตรงนั้นเลยนะ ดูข้าง
อ่ะพี่ น็อตเลเวล2
นี่
ไม่ได้ใช้หว่า
เอาคุณดูตัดนี่ตัดเล็กเลย
น็อตเล็ก
นี่คือสิ่งที่ตกแต่งเข้าไป
เดียวนะ
ส่วนด้าน
เออมา
ก็เดี๋ยวต้องทำป้ายนิดนึงเนาะ
ตัดนี้
คนไม่ใช่
ตัวไหนอีกแล้วพี่ว่า
ที่ตาย
เนี่ย
ข้างล่างเริ่มป่ะ
คนบ้านเดียวกัน
นี่ใส่เข้าอยู่
แค่มองตากัน
น็อตยาวก่อนไหนมีไหม
อันนี้คือ
ตัว
จะเอาลายตัดให้มันสวยใช่ไหม
สั้นอยู่
ใช่มันดูดีดูงามอยู่
แล้วช่องด้านบน
อีกอย่างเล็กคนนี้มันไม่ฉากให้มันไม่ฉากนะอันนี้ตัดดูดีฮะ หลอกตาเลย
เลยเลยเลย
มีครับมีตะปบดูดีแล้ว
ได้ไหมพี่ว่าตรงนี้ ได้ไหม
ใส่กลางได้ใส่ กลางหักมันเข้าไปหักนะ
กลัวมันจะหักนะ
แต่ มันไม่ทำ
มันไม่สนิทจริงตรงนั้นกับการ ใส่ไม้ฝาดีกว่า
เดี๋ยว
เราต้องหยอดด้วย
เดี๋ยว
บริจาคแล้ว
ไงล่ะ โอ้โหมันจะแน่นเนาะ
แน่นเหรอ มึงได้ป่ะ นี่เอาบนเนาะ เอามือสั่น เดี๋ยวผมแต่งมือเลย
นี่เก็บให้เลย
เดี๋ยวปิดรอยเตะเอานี่ เนาะ หักบนเลยเนาะ
ผมกำลังเลือกน็อตอยู่นะครับที่ไม่เห็นน็อต
ขึ้นมาเลย
กำลังนั่งรออยู่
สองรอบ
สองรอบแล้วตัวนี้นะถ้าตกอีกล่ะ ต้องเก็บอีกนะ
เราได้ป่ะพอดีป่ะ
พอดี
เรียกป่ะ ต้องเรียกเหรอ
ไม่
เก่งจังเลยกล้าเก่งจังเลย
ได้ผมเก่ง
ว้าวเก่งจังเลย
ผมไปตัดไม้มานะเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย ต่อเลยทีนี้เป็นบนนะ
ที่ผมตัด ได้ไหม
เอาเสื้อตัดใส่
ได้นะ
เนาะ
โอ้
เสร็จเลย
สวยจังเลย
ยาวแล้วก็คน
วันนี้ผม
นั่นเล็กนู่นเลย นี่เลย เออ
เกิดอะไรขึ้น
เอาไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ได้ได้ได้
ที่บ่าวนี้
นะ ถอยมา ลงเอานะลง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 
ทำกับตันลง
ลงอีก เอาเนี่ยเอาเลย ทีนี้ก็ยิงเซซ่าก็ได้เซซ่าด้วยกัน เซซ่าก็ได้ ยิงหรอก มาไปลามา ไปลาตัวผมหน่อย เป็นตั้ง ตัวยา ตัวใช้งานได้ ไม่ใช่นั่น โอ้โหเอาเป็นเท่าหางมดเลย
เอาสั้น
ฮะ
หางมดก็มา
ชัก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 ที่สอง
สวย
ชักที่สอง
เรียบร้อย อันนี้คือขั้นตอนการตกแต่งด้านนอกนะพี่
ชักสองหาที่สอง
ตกแต่งด้านนอกก่อนที่จะเข้าไปดูด้านในเพราะว่ายังไงด้านในวันนี้มันไม่เสร็จอยู่แล้วนะ ก็เลยช่วยกันตกแต่ง
เอาไป
นี่นะครับทุกคนผมไปหา
ไม่ต้องต่อ ดูจากนี้
สิ่งนี้มาโฟกัสหน่อย นี่ผมไปหาน็อตมา ก็จะแปะเลยฮะ
อ๋อแต่ฝันข้างบนต่อได้ป่ะพี่บ่าว
ใช่
โอเคงั้นวัดไว้เนาะ
ทีนี้ลงต้องถูกเลย
นี่ก็
แล้วยิงตรงนั้น
การกั้นกลางตัวนึง ก็เดี๋ยวอาจจะได้กั้นตัวบนเนาะ ที่เป็นร่องข้างบนเรากั้นทึบเลยนะครับ
เดี๋ยวหาว่า
สะพานสไลด์จะต้องลงข้างล่าง
เบาอีก
นี่
ได้อยู่ได้
จะเป็นหน่อย
เดี๋ยวรอดู
แต่ว่ามันได้อยู่
ใช่ แล้วก็ ปิดอะไรสักอย่างนั่นแหละครับแล้วก็ทำข้างในกันต่อ นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายครับผม